สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับถูกใจใช้แล้วชอบนะคะ ก็เป็นเดือนสิงหาคมนะคะ ป่วยไปสักครึ่งเดือนนะคะ ก็เลยไม่ได้มีการขวนขวายหาของใหม่ๆมาใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไอตัวที่แบบเคยใช้ใช้มาอยู่ตลอดแล้วนะคะ วันนี้ที่หยิบมาต้องบอกไว้ก่อนอาจจะมีตัวซ้ำจากที่หลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาที่ว่าเคยแบบทำเป็น favorite ไปแล้วนะคะ ก็นั่นแหละเป็นช่วงที่ใช้ช่วงนี้จริง ๆ แล้วก็ถูกใจในช่วงนี้จริง ๆ นะคะ คือหยิบใช้บ่อยแล้วก็ถูกใจนะคะเริ่มที่ตัวแรกนะคะก็เป็นตัวที่ใหม่ที่เพิ่งได้มาในเดือนที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ Aqua Micellar นะคะจาก Aviance นะคะ เป็น cleansing เช็ดหน้านะคะ เป็นแบบน้ำนั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะคะ แต่ว่าถ้าใช้โค้ดที่ว่าจะบอกดังต่อไปนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ไปสั่งซื้อที่เว็บ Aviance ของเขาเลยนะคะ ก็จะสามารถลดราคาได้นะคะ ก็ไม่ได้มาขายของแต่เอาเป็นว่าตัวนี้ใช้แล้วค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า เอ้ย มันมันโอเคมากๆเลย มันมีทุกอย่างที่เราต้องการในการใช้ cleansing water ว่าเช็ดทำความสะอาดง่ายล้างออกอย่างรวดเร็วสะอาด แล้วก็ไม่แสบตาไม่แสบผิวไม่เหนอะหนะคือตัวนี้คือแบบรวมความดีงามของความเป็น cleansing ได้ดีมาก แต่ว่าความไม่ดีของเขามีอย่างเดียวเลย ก็คือราคาสูงกว่าแบรนด์ท้องตลาดนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอได้ใช้แล้วก็รู้สึกเออมันโอเคนะ ในระดับที่ที่ราคานี้ถือว่าอย่าไปพูดเรื่องราคา คือถ้าไม่นับราคานะ คือนางดีงามมากจริงๆอะประมาณนั้นนะคะ ต้องพูดตรงๆ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นรองพื้นค่ะ ตัวนี้อาจจะเคยพูดไปแล้วนะคะ แต่ว่าในเดือนที่ผ่านมาว่าใช้บ่อยจริงๆ ใช้เป็นเอ่อ Estee ตัวนี้นะคะ คู่กับ NARS นะคะ ตัว Weightless นะคะ ตัวนั้นที่ใช้คู่กับตัวนั้นก็เพราะว่าตัวนั้นสีที่ซื้อมาค่อนข้างเข้ม และตัวนี้เนี่ยอ่อนไปนิดนึงนะคะ แล้วพอมันผสมกันเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะออกมาได้สีพอดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่ชอบเนี่ยคือใช้ตัวนี้เยอะกว่าเนาะ มันก็เลยรู้สึกเอาตัวนี้มามามาพูดถึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ที่ไรรู้สึกว่าหน้าเนียนแน่นตึบมากๆเลยทุกครั้งเลยนะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ใช้ตัวนี้บ่อย แล้วก็ใช้ใช้จะรู้สึกว่าไปซื้อที่มันพอดีผิวแบบไหม คืออีกตัวหนึ่งอีกสีหนึ่งก็คือที่ว่าจะไปซื้อคือ สาม ดับเบิลยู หนึ่ง คือมันจะเข้มกว่าหน้าไปอีกนิดนึง คือลองแล้ว แล้วตัวนี้ก็ดูไอ้นี่กว่า แต่ไปไปมาบางทีก็ขาวอะไรเงี้ย แล้วแต่ด้วยผิวเราขาวขึ้นดำลงอะไรเงี้ยเนาะ ก็ชอบนะคะ หลายๆคนน่าจะชอบอยู่แล้วแหละ พอว่าเริ่มใช้เป็น เมื่อก่อนใช้ไม่เป็นก็ไม่ชอบมัน แต่พอใช้เป็นก็รู้สึกว่าเออ มันดีมันดี ใช้แล้วหน้าแน่นแล้วก็แบบไม่มันด้วยนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นแป้งพับค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยี่ห้อ Cezanne นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแป้งที่คือโอ้โหดูสิ มันไม่มีบอกอะไรเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแป้งที่ตลับเป็นสีชมพู แบบเงาๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนละเอียดว่าได้มาจากงานงานหนึ่งนะคะ เป็นงานสำหรับ เป็นงาน cleansing อะไรสักอย่างอะแล้วเขามีอันเนี้ยให้มาด้วยไม่ใช่งาน Cezanne นะ เป็นงานอย่างอื่น แล้วทีนี้ก็มีอันนี้มาด้วยนะคะ แล้วพอดีว่าก็หยิบมาดูแล้วมันไม่มีเบอร์บอกด้วยนะว่าเป็นเบอร์อะไร แล้วทีนี้พอเอามาลองใช้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยอะ่ะ คือมันไม่รู้สีอะไรแต่มันเข้ากับสีผิวเราได้นะคะ แล้วทาเนี่ยอันนี้ตอนนี้ใช้อยู่นะคะ ก็รู้สึกว่าแป้งมันสามารถที่จะเอ่อทำให้หน้าเราดูเนียนแล้วก็ไม่มันเท่าไหร่ คือก็มีมันตอนช่วงเย็นบ้างจะมีเงาเงาแต่ว่าเราสามารถที่จะเติมเพิ่มซับได้แบบ เอ้ยดีอะ ไม่รู้ว่า Cezanne ตัวนี้นี่คือแบบมีขาย ปกติอยู่แล้วที่ไหน มันไม่มีอะไรบอกที่ตลับเลยนะคะ ชื่อรุ่นชื่ออะไรก็ไม่มีแต่เป็นสีชมพู แต่รู้สึกว่าชอบช่วงนี้คือพกตลอดแล้วก็ใช้ตลอดเลย นี่ ดูสิเลิศอยู่ชอบตัวนี้นะคะสำหรับ Cezanne ตลับชมพูนะคะที่เหลือไม่รู้ว่ามันคืออะไร ต่อมานะคะก็มากันที่ base เอาทำไมพูดถึง base ทีหลังแป้งตัวนี้นะคะอาจจะเคยอาจจะเคยพูดไปแล้วในคลิปสคริปต์หนึ่งนะคะ แต่ว่าอ่ะนี่มีอีกตัวนึงด้วย แต่ว่าวันนี้เออเดือนที่ผ่านมานะคะ ใช้บ่อยมากๆนะคะ กับตัว Maybelline นะคะ ตัวนี้มันทำให้ผิวดู bright สว่างขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวที่ชอบใช้บ่อยช่วงนี้นะคะ คือ Collection นะคะ ตัวนี้เป็น primer ที่มันดูเป็นเอ่อใสๆขาวๆมองเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นใสๆลื่นๆอย่างนี้นะคะพอใช้แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันน้อยลงนะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเอาอะไรมาประโคมประโคมแบบ ลงไปแล้วก็ไม่ค่อยเยิ้มเหมือนปกติ เพราะว่าเราใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้อุดตันไม่ได้เป็นสิวด้วยนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ราคาถูกมากนะคะ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ต่อมามาที่กันแดด เอ้ยวันนี้หยิบเหวี่ยงมากนะช่างมันหยิบแล้วได้ไปเลย ตัวนี้ฝาไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ แต่ว่าใช้บ่อยมากๆนะคะ เป็นชูค่ะ เป็น C H O U นะจ๊ะว่าชูนะ ชูหรือโช โช นั่นแหละ ขออภัยนะคะ ถ้าอ่านผิด ตอนแรกเขาส่งอันเล็กจิ๋วมาให้เป็นขนาดใหม่ของเขาเป็น สิบห้า กรัม ว่าบีบใช้หมดเลย ใช้แบบใช้เพลินมากนะคะ ตอนไปไปเที่ยว เอ่อ ไปเที่ยวที่ภูเก็ต อ่ะพอเสร็จกลับมาปุ๊บเขาบอกว่า เออใช้แล้วเป็นยังไง บอกเออใช้แล้วดีมากเลยค่ะ แต่ว่าหมดไปแล้วนะคะ เขาก็เลยส่งอันใหญ่มาให้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดค่ะ ที่เนื้อแบบว่าบางเบา แล้วก็ทาก่อนแต่งหน้าได้ดีมาก แล้วเนื้อแบบมันไม่วอก แล้วก็ไม่มันด้วยนะคะ ไม่เยิ้มด้วยนะคะ แล้วก็แบบ โอ๊ยมันกันแดดได้ด้วยนะ เพราะว่าว่าทาไปที่ ภูเก็ตคือว่าอ้าวทำไมตื่นเต้นกับกันแดดที่กันแดดได้ คือกันแดดที่ทำมาเพื่อหน้าอะไรแบบเนี้ย มันจะใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องโบกเราต้องประโคมอะแต่ว่าอันนี้มันมันใช้แล้วมันกลับมาไม่ดำอะก็เลยรู้สึกว่าเออชอบนะแล้วก็เนื้อดีสามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ แต่งหน้าอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะจ๊ะอ่ะแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะเป็น ซี ซี นะคะของ Origins นะคะวันนั้นไปอีเวนต์มาแล้วทีนี้ก็ได้ไปลองเนื้อแล้วก็รู้สึกชอบนะคะเจโกโก้นะคะเทคชี่โกโก้เขาบอกว่าเจมีสองหลอดเอาแบ่งไปใช้หลอดหนึ่งเขาก็ให้มานั่นเองนะคะต้องกลับขอบพระคุณค่ะก็พอได้แล้วก็ชอบมากตัวนี้นะคะเป็น ซี ซี ที่มันดูเหมือนเป็นครีมบำรุงอะเพราะว่า Origins มันก็จะเด่นเรื่องครีมบำรุงใช่ไหมแล้วตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเราทาครีมบำรุงเลยแต่มันจะช่วยปรับผิวนิดนึงให้มันรู้สึกว่า มัน เขาเรียกอะไรอ่ะมันปรับนิดนึงอ่ะมันจะดูมันจะดูมันไม่ใช่รองพื้นแล้วมันก็มีความ มีความเนียนเกิดขึ้น ผ่องๆหน่อยๆเห็นปะเออคือดีมากเลยนะรู้สึกว่ามันมันมันโอเคมากๆเลยอะแล้วก็พอมาใช้ที่หน้าแล้ววันที่ไม่ได้อยากแต่งหน้าหนาหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเลยว่า มันทำให้หน้าดูกระจ่างใสอะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะคะก็เหมือนกับมันไม่ได้เปลี่ยนสีอะแต่มันดูหน้าเหมือนทำให้ดูมันสีผิวสม่ำเสมอ แล้วดู ดูดีขึ้นกว่าไม่ทาเยอะเลยอะไรประมาณนี้นะจ๊ะก็หนึ่งเหมือนจะมีเบอร์เดียวนะคะสำหรับเมืองไทยก็นั่นแหละว่าผิวคล้ำยังใช้ได้ถือว่า work มากนะโอเคต่อมานะคะก็มากันที่อายแชโดว์ค่ะอายแชโดว์ตัวนี้ว่าใช้ในคลิปแต่งหน้าไปแล้วนะคะก็คือคลิปแต่งหน้าหกสิบบาทไดโซเออแต่งหน้าไดโซตัวนี้ได้มาจากไดโซนั่นเองค่ะเป็นอายแชโดว์ที่แบบเนื้อดีมากๆถ้าใครอยากมีอายแชโดว์ ที่ไม่อยากเสียตังค์เยอะก็แนะนำ ไดโซมีหลายสีด้วยนะของว่ามีอีกแพ็กเกจหนึ่งเอ้ยอีก palette หนึ่งเป็นสีชมพูเดี๋ยวหาก่อนยังไม่เคยแกะสีชมพูใช้เลยนะจ๊ะแต่ว่าอันเนี้ยแกะแล้วนะคะเนื้อดีมากเนื้อเนียนละเอียดเนื้อแบบไม่มีฝุ่นผงเหมือนของญี่ปุ่นดีๆเหมือนแบรนด์ญี่ปุ่นดีๆอ่ะแบบ โอ้ยไปซื้อมาลองจ้ะหกสิบบาทอืม โอเค ต่อมานะจ๊ะก็อ้าวเพิ่งหยิบเพิ่งเจอ <laughs> ทำไมวันนี้หยิบของเวียปกติจะหยิบประมาณว่าทำความสะอาดบำรุงแล้วค่อยมาเครื่องสำอางก็เริ่มมาจากหัวหน้าตาปากไม่เลยวันนี้หยิบเวียงมาจริงๆอ่ะเอาเถอะตัวนี้นะคะเป็น Fresh นะคะเป็น mask เอ่อตัวนี้ตัวนี้เป็น Sugar Face Polish นะคะก็คือเป็นสครับนั่นเองนะคะสครับตัวนี้เป็นสครับที่ทำมาจากน้ำตาล นี่ นะคะก็ใครๆเขาก็จะบอกกันว่า Fresh ตัวนี้จะมีเป็น dupe คือยี่ห้อ ยี่ห้อ Skin Food ใช่ไหมเหมือนกับพวกสครับน้ำตาลของ Skin Food แต่จะบอกว่าดิฉันเคยใช้สครับน้ำตาลของ Skin Food มาแล้ว หมดแล้วหนึ่งกระปุกแล้วมาใช้ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่เหมือนกันนะจ๊ะตัวนี้คือมันดีกว่าแล้วก็ การเปลี่ยนสภาพหรือการคงอยู่หรือกลิ่นหรือลักษณะของน้ำตาลหรืออะไรก็ตามอันนี้มันดูดีกว่าแล้วก็มีความใช้แล้วแล้วผิว มีความเนียนขึ้นอะไม่รู้สิ คือรู้สึกว่าชอบอะคือมีความรู้สึกว่า มันถูกกว่า มันก็จะได้อะไรในในแบบของมันในราคานั้นจริงๆนะ แต่ว่าพอพอมาใช้อันเนี้ยแล้วมันมีความรู้สึกว่าผิวมันนุ่ม มันเหมือนแบบมันไม่ใช่ขัดทิ้งอย่างเดียว มันบำรุงด้วยอะรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะรู้สึกว่าหน้ามันกร้านๆอย่างเงี้ย ก็จะหยิบตัวนี้มาขัดสักนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าหน้าเนียนเรียบขึ้นดีนะคะ นอกจากตัวนี้ก็ยังมีมาอีกมากมายนะคะ ที่ใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้หยิบมาเป็นตัวนี้นะคะ ที่จะมาเมาท์มอยว่านางดีนางเลิศนางคุ้มค่ากับการเสียตังค์นะจ๊ะ ไม่ต้องใช้บ่อยมาก ก็ใช้ประมาณว่าอาทิตย์ละครั้ง หรือสองครั้ง หรือถ้าแบบงบงบเยอะใช้บ่อยหมดไวซื้อใหม่ก็เต็มที่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีการบาดผิวแต่อย่างใด กลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนน้ำน้ำ มะขามหน่อยๆชอบมากเลย ชอบกลิ่นแบบนี้ ตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเคยพูดไปหรือยังนะคะ ตัวนี้ก็คือ Urban Decay Makeup Setting Spray นะคะ ตัวนี้ว่าเคยเอ่อว่าซื้อมาเป็นขนาดทดลองอันเล็ก รู้สึกว่าอาจจะต้องไปซื้ออันใหญ่ เพราะว่าวอไม่เคยทำวอไม่เคยฉีด Setting Spray เลย แล้วพอได้มาลองอันนี้ก็รู้สึกว่า เอ้ย หน้ามันแน่นอยู่ อยู่ยงคงกระพันมากขึ้น ลดการไหลเยิ้ม จริงๆด้วยว่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ คือปกติอาจจะไม่เคยแบบ ไม่เคยฉีดหลังจากแต่งหน้าเลยอะแต่ว่าพอฉีดตัวนี้แล้วมันอยู่นานขึ้นจริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยเยิ้มอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ หน้าที่เห็นนี่คือดิฉันแต่งตั้งแต่ประมาณบ่ายสามบ่ายสองบ่ายโมง ใช่ แต่งตอนบ่ายโมงนะขณะนี้เป็นเวลา สามทุ่มนะคะ หน้าก็ยัง เยี่ยงนี้นะคะ ก็นั่นแหละ ก็รู้สึกว่าพอเอ่อฉีดแล้วหน้ามันดูอยู่ยาวนานมากขึ้น ต้องเปลืองแป้งมากเลยประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ก็มากันถึงสิ่งสุดท้ายแล้ว เป็นสิ่งที่อยากจะพูดถึง อยากให้มีทุกคลิป <laughs> ก็คือลิปสติกนั่นเองค่ะ อันนี้ว่าเคยทำ favorite ไปแล้วนะคะสำหรับเดือนที่ผ่านมาเดือนไหนไม่รู้นะคะ เป็นลิป matte นะคะของ Cosluxe อยากจะมาเอ่ยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าลิป matte ของ Cosluxe เป็นลิป matte ที่ดีมากอีกหนึ่งยี่ห้อนะคะ หรือว่าเป็นถ้าตัวที่เอาให้ matte จริงๆ matte สนิทนี่ทาอยู่ matte สนิท matte จริงๆ matte เหลือเกินแต่ว่าเป็นแท่งอย่างนี้นะคะ ต้อง Cosluxe เลยตัวนี้ดีมาก เป็นหยิบที่แบบว่านึกอะไรไม่ออก เอ้ยอะไรดีนะ อันนี้แหละทาไปนะคะ ก็คือใช้ดีมากจริงๆนะคะ รุ่น matte นะ รุ่น matte work มาก แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ซื้อมาในเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คือ Kat Von D ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าชื่อเสียงมันโด่งดังมาก เราแพ็กเกจมันสวยงามดีนะคะ แล้วก็พอได้ลองแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยมันเป็น liquid lipstick ที่ work จริงๆที่เขาว่านะคะ ก็ซื้อมาสีแดงเลย ก็ไม่ค่อยได้ทาไปไหนอะ่ะ เหมือนกับยังไม่เคยโพสเลยด้วยซ้ำมั้งว่า เฮ้ยฉันมีนะจ๊ะ Kat Von D แต่ว่ามันใช้ดีอะว่าเนื้อมันจะเหลวๆนิดนึงนะคะ เนื้อจะคล้ายๆกับ Sephora นะคะ ตัวที่เป็นน้ำน้ำที่ฮิตๆอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามันจะมันทาง่ายอะเออแล้วก็แล้วก็เราก็ใช้ดีนะคะ รู้สึกว่าจะไปซื้ออีกสีอ่อนๆเพิ่มอีกสักสีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็พอจะซื้อก็หมดทุกทีเลยไอ้สีโลลิต้าอะไรนั่นนะก็เออเอาเถอะ มันใช้ดีมันใช้ดีนะคะ แต่ว่าได้ราคานี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยว่า แพงไปหน่อยต้องคิดนานนิดนึงนะคะ ก็แต่ถือว่าดีมันมันติดปากแล้วก็ไม่แห้งเกินไปไม่หลุดลอกเป็นแผ่นมันค่อยๆหลุดออกมาเป็นสีสีจางจางลงไม่ได้เป็นขุยทาง่ายเกาะติดปากไม่ได้พอปากย่นมันก็ย่นตามมีความยืดหยุ่นนะอย่างเงี้ยเออ work มากจริงๆสำหรับตัวนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องกรีดร้องกันนะคะ ก็กรีดร้องด้วยได้มา ก็อ่ะโอเคนะคะ วันนี้นะคะก็ถือว่าหมดแล้วนะคะสำหรับของสำหรับเดือนสิงหาคมอาจจะเป็นของเก่าๆที่เคยพูดไปแล้วบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยนะคะ เดี๋ยวพยายามจะ ลองใช้ใหม่ๆถ้าเจออะไรที่ถูกใจแล้วก็จะมาเมาส์มอยละกัน มีตัวหนึ่งที่หาไม่เจออ่ะคือชอบมากเป็นอายไลเนอร์ของเคสซึ่งชอบมากเพราะว่ามันอันเล็กนะคะ แล้วว่าหาไม่เจอแบรนด์ให้มา แต่ว่าพอใช้ไปติดโอ้โหใช้ชอบมากแล้วหามันไม่เจอก็เลยไปซื้อใหม่เป็นสีน้ำตาล ซึ่งยังไม่ได้แกะออกมาใช้นะคะ ก็ไม่ได้มาพูดที่นี่เพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลด้วยนะ ก็เลยยังไม่ได้พูดดีกว่า แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันดีมากไอตัวเคสที่เป็นหัวแหลมเรียวเล็กๆเลยนะสองร้อยกว่าบาท ดีมากเลยนะคะ ถ้าหาเจอยังไงเดี๋ยวอาจจะเจอกันเดือนหน้าแน่นอน เพราะว่าชอบจริง love มาก น่าจะได้เจอกันนะจ๊ะ โอเค วันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ